สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Battle Cat กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมากระทืบ White Cyclone กันนะครับ โดยผมจะจัดเซตตามนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค คลิปนี้ผมว่าอาจจะสั้นไปนิดนึงนะฮะ เพราะว่า White Cyclone เราควรจะกระทืบมันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่าก็ผมเพิ่งจะมากระทืบในตอนนี้นะฮะ โอเค เอาเจ้า Treasure Radar ไปด้วยเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ เจ้า Enemy โอเค กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ไปกันเลยครับผม โอเคนะฮะ เปิดด่านมานะฮะ จะมีเจ้าโดสกายปะผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับ วิ่งมาแล้วก็มีแคนการูนะฮะ ให้เราฟาร์มเงินกันแบบอิ่มจุใจกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ โอเค ตอนนี้มันก็มากันแล้วนะครับ ผมจะส่งเจ้า Tank Cat แล้วก็ Hip Hop Cat นะครับ ไปกระทืบแคนการูนะฮะ โอเค up level นะครับของ Worker Cat นะครับ โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตะปบกันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค สวย โอเคนะฮะ โอ้โอ้เยอะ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 แล้ว เริ่มเยอะแล้ว โอเค เยอะละ เยอะละ <laughs> เยอะมาก เยอะมากนะฮะ โอเค โอ้โห แคนการู โอเคครับผม โอเคนะฮะ ผมจะยังไม่ส่งพวกตัวโหดๆไปนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งมันไปตอนตีบอสเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เพราะว่ารอบนี้นะครับผมมีแผนครับผมในการที่จะจัดการบอสตัวนี้นะฮะ โอเค ฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องเคลียร์เจ้าพวกห่านพวกนี้ออกไปก่อนนะฮะ เพื่อที่จะไปถึงหน้าป้อมศัตรูนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ โอเค โอ้ย มันออกมาแล้วนะฮะ โอเค โอเค คือแผนนะฮะในวันนี้ก็คือเราจะแยกเจ้าสล็อตนะครับกับบอสออกจากกันนั่นเองนะฮะ ก็คือให้สล็อตไปอยู่หน้าฐานนะครับ แล้วเราก็ล่อบอสออกมาไกลๆ ฉะนั้นผมก็เลยจะส่งพวกแบบตัวเก่งๆไปไม่ได้ เพราะว่าส่งไปนะครับ บอสมันจะต้องดันกลับมา ฉะนั้นบอสมันจะต้องตีตัวเก่งๆของเรานะฮะ ผมก็จะใช้แผนประมาณนี้นะฮะ เพราะว่าสล็อตเนี่ย มันจะทำให้เรา stack ตัวที่จะเป็นตัว stun บอสไม่ได้นั่นเองนะฮะ โอเค ฉะนั้นก็สาระเยอะแล้วนะครับ มาดูการต่อสู้ดีกว่านะฮะ โอเค เฮ้ย อุ้ย บาฮามุตไปแล้ว <laughs> อูบาฮามุตไปไวมากนะฮะ โอเค โอเค ก็ฝากด้วยนะเมกิดอร่านะฮะ เป็นมังกรเหมือนกับบาฮามุตน่าจะพอช่วยอะไรได้นะฮะ โอเค โอเค เมกิดอร่า เดี๋ยวนะ เราอุตส่าห์ล่อบอสมา แต่เราเอาเมกิดอร่าที่มี skill knockback มา knockback บอสกลับไปหาสล็อตเหรอ คืออะไรเนี่ย โอเค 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 ใจเย็นๆ ใจเย็นโอเค สู้ต่อไปนะฮะ ตอนนี้เจ้าเมเจ้าการุนะฮะ ก็ตีแรงนะฮะ เจ้าสล็อตมาแล้วนะครับ มากันอย่างเชื่องช้าเลยนะฮะ เอ้ย ผมได้ยินเสียงอะ เสียงอะไรนะ อ๋อ เสียงคนแพ้ของพวกสล็อตนี่เอง โอ้โห <laughs> โอเคนะครับ โอเค โอ้โห ตอนนี้เจ้าสล็อตกับเจ้าบอสนะฮะ มาเจอหน้ากันละ มาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ จับมือร่วมมือเป็นพันธมิตรละ โอเค โอเค บอส บอสตายตายไปเร็วสวยนะฮะ ตัวอะไรยิงไม่รู้นะฮะ แต่ว่าบอสไป โอ้โห กาลุ บอสตายปุ๊บกาลุไปหวันเลยนะฮะ โอ้โห บอสตายปุ๊บกาลุไปหวันเลย ก็ต้องฝากทุกอย่างไว้ที่เมกิดอร่าแล้วนะฮะ ในตอนนี้นะฮะ เจ้าสล็อตนี่คือ ถึกทนนานมากเลย โอ้โห เจ้าสล็อต โอเคนะฮะ เจ้าสล็อตก็ยังคงยืนทนมือทนเท้ากันอยู่นะฮะ ตอนนี้นะฮะ เจ้าเมกิดอร่าก็เรียกว่ายิงพลังกันรัวๆเลยทีเดียว โอเค โอ้โห เจ้าสล็อตสร้างปัญหาสุดๆเลยนะฮะ เจ้าสล็อตตายได้แล้ว อู้หูสวยเมกิดอร่านะครับ เมกิดอร่าสอยสล็อตไปหวันแล้วนะฮะ โอเค และตอนนี้นะครับ เราก็ เจอกับเจ้าห่านนะครับ แล้วก็กำลังจะไปถึงฐานศัตรูนะครับ เพื่อที่จะ พังบ้านนั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้เราถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ แล้วก็พังบ้านกันเลยนะครับ ผมจะเร่ง speed นะ one two three go สวยนะฮะ โอเค แล้วเราก็ได้เจ้าตัว Rope Jump Cat มาแล้วนะฮะ โอเค โอเคนะครับ มาดูเหมียวเมดัลส์กันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ เหมียวเมดัลส์ของ White Cyclone โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าเจ้าตัวใหม่กันดีกว่านะฮะ เจ้า โอ้ยกดผิดกดผิด <laughs> เจ้า Rope Jump Cat นะครับ ก็ unit acquire เลยนะครับ มันอ่านถูกปะวะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ คือผมเนี่ยอยากได้เจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยติดอยู่ด่านหนึ่งนะครับ ซึ่งด่านนั้นน่ะมันเป็นด่านหนึ่งที่ต้องสู้กับ metal นะครับ แล้วตัวเนี้ยมันมี skill cri ไง ผมก็เลยอยากมาใช้ แล้วผมก็เลือกที่จะเล่นด่านนี้นะครับ เพื่อที่จะได้รับเขานะครับ ก็น่าจะเป็น keyword หนึ่งนะครับ ที่จะสามารถทำให้เราชนะในด่านนั้นได้นะครับ ผมยังไม่บอกหรอกนะ ว่าด่านไหน และทุกคนก็ไม่น่าจะรู้ด้วยนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Rope Jump Cat นะครับ ก็ การที่จะได้น้องเข้ามาก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเจ้าสล็อตกับบอสอยู่ด้วยกันนี่ก็คือชิปไก่นะฮะ ชิปไก่วายวอดเลยนะครับ ก็คือมีแต่ตายกับตายนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ